แม่มีคนชื่อรวยกับชื่อพรไหม หนูชื่อเต้ยนะ เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน แม่ของเขาเนี่ยเป็นลูกของพ่อแก่น เขาบอกว่าพ่อแก่นเนี่ยเหมือนจะมีลูกสาวอยู่สองคน
เขาเป็นพี่สาว
มีใครคนใดคนหนึ่งไหมที่เป็นนักร้อง
พี่สาวก็ชอบร้องเพลง
ภารกิจตามหาแม่ให้พี่แอนหลังจากเราไปคุยกับเธอ จึงได้ข้อมูลมาตั้งต้นในเส้นทางสายความหวัง คือตาของเธอชื่อตาแก่น มีลูกสาวสองคนชื่อรวยและพร ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นใครคือแม่ของเธอครับ รู้แค่ชื่อเล่นเนี่ยเหรอ จากน้าเนี่ยนะ
ใช่
เราเคยไปตามหาด้วยใช่ไหม
เคยไปค่ะ ประมาณ สิบ ปีได้
สิบปีที่แล้ว
สิบ ก็คิดว่า ตาโป่ยยายผลเป็นพ่อเป็นแม่
อ่า
ก็รู้ว่าเขาอยู่บ้านใหม่ ก็เลยขี่รถไป
ชื่นชมมากเลยอะกับการตั้งใจไปตามหาหัวใจตัวเอง นี่มันเป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขาเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้มันบังบังมิดแค่ไหนเนี่ย วันนี้พิกัดเป้าหมายแรกอยู่ที่บ้านใหม่สำโรง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ หลังแยกทางกับพี่แอนเราจึงมุ่งหน้ามาทันที เดินทางไม่นานก็มาถึง เดี๋ยวลองถามร้านค้าแถวนี้ดูก่อน โอ้ สวัสดีจ้า แม่หนูมาถามหาบ้านตาโป่ย ตาโป่ยตึกสูงเนิน
ยายยายบอก ยายสวัสดีครับยายระวังรถ
แม่ บ้านตาโป่ยอยู่ไหน
โอ้ยไหน
ตาโป่ยตึกสูงเนินผัวยายผลน่ะ
อ๋อเขาเขาตายไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เหรอ แล้วเขาบอกว่าตาของเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับตาโป่ย ตาเขาชื่อตาแก่น
ตาแก่นก็ตายแล้ว
ตาแก่นตายแล้ว แม่รู้จักบ้านตาแก่นไหม
นู้นแล้วเพื่อนไล่นู่นแล้ว
หรอ ไกลไหมจากตรงนี้
ก็ไปยากเลยถ้าว่าไปต้องออกไปทางนู้นกันน่ะ
เอ๊ะแถวนั้นมันมีพิกัดอะไรไหมแม่เขาเรียกบ้านอะไรตรงนั้นน่ะ
เขาเรียกบ้านอะไรเหรอ เออแขก บ้านบ้านไอ้ก้านมันอยู่ตรงไหนเหรอ
บ้านก้านอยู่ตรงไหน
อยู่ในพื้นไร่นู่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยหวนจอดกระเด็นเนี่ยอยู่ในพื้นไร่
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้คนเนี้ยก็
สวัสดีครับ เต้ยเองมาคุยกันก่อน
อี พี มากเลย
ใช่ <laughs> สวัสดี
ขอบคุณนะ
ค่ะขวัญจะพาไป
ครับ แล้วหอบอะไรมาเนี่ย
บ้านไอ้ก้าน
ขอบคุณนะพี่นะ
ขอบคุณนะครับ ระวังรถนะ
หนูหนูจะมาตามหาบ้านของคนชื่อก้าน
ก้านนี่คือก้าน
ก้านนี้เป็นลูกของของ
ลูกไอ้ยายแกไงหลานตาแกน
มีคนชื่อแกะด้วยเหรอ
ตาแก่นน่ะตายยายแก่เนี่ยยายแก่นี่เป็นลูกตาแก่น
แกะแกะแกะ แต่แกนี่คือ
ป้าไอ้แม่ก้านน่ะเป็นลูกตาแก่น
เออ แม่เออแม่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 พี่ก้านชื่อแกะ
แม่พี่ก้านชื่อแกะ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นลูกลูกตาแก่นเลยใช่ไหมครับ
แล้ว
หรือเป็นสะใภ้
ลูก
เป็นลูกสาว
ลูกเป็นลูก
เนาะเพราะว่า
ได้ลูกแต่เขามีพี่น้องกี่คนพวกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็
เหรอ อ๋อ
จะไปเลยไหมหรือว่ายังไงพี่พาไป
เออให้ขวัญพาไปก็ได้
พี่จะไปพาไปไป
อ้าวก็ไม่ก็ไม่พี่ยินดีอยู่แล้ว
อุ้ยขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ไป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 
พี่อะไรพี่อะไร
พี่ขวัญโอ้พี่ดู
พี่ขวัญ
อี พี ทุกทุก อีพีตั้งแต่เหนือลงใต้อะตามตลอด
อ๋อขอบคุณมากเลย นางเอกมาแล้วลูกเพจ
ขวัญพาไปเถอะ
แม่ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราได้พี่ขวัญ เอฟ ซี ผู้น่ารักของอีเต้ยอีจัน จะนำทางไปยังบ้านของลูกสาวตาแก่นนะครับ
เขาเรียกเป็นหอกระจายข่าวย่อมๆอ่ะ <laughs> การเรียกคนเยอะๆการช่วยกระจายข่าว
มันจะง่ายเกินไปขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ก็ใช่ไงมันจะโป๊ะปะไปปะ
วันนี้ วันนี้เป็นอีเต้ยอีจันมันจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เธอพูดอย่างนี้อีกแล้วนะ เคสนั้นเธอก็บอกว่ามันจะง่ายเกินแล้วมันก็ยากไปเลย เธอเธอเธอห้ามพูดกันนะเธออิฟไว้ก่อน
<laughs> เหรอ
เธอห้ามพูด
โอเคงั้นรูดซิป
ดูสิไว้อิฟไว้
ก็อาจจะง่ายก็ได้ง่ายบ้างเหอะ จากปากทางบ้านใหม่สำโรงเดินทางไม่นานเราก็มาถึงพิกัดเป้าหมายบ้านตาแก่น ซึ่งนำทางโดยแฟนรายการอีเต้ยอีจันที่น่ารักครับ ถึงแล้วใช่ไหม สวัสดีครับ แม่แกะใช่ไหมแม่สวัสดีครับ ขออนุญาตนะ
แต่หนูจำได้ว่าเขาอยู่เพจ
<laughs> หนูชื่อเต้ยนะ เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน มีมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบหก ปี เขาขอให้เต้ยช่วยตามหาแม่ให้หน่อย เขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยเป็นลูกของพ่อแก่น
เพราะเพราะกันเสียแล้ว
พ่อแก่นเสียแล้วใช่ไหม แล้วแล้วแม่ของเขาเนี่ยเป็นลูกของพ่อแก่น เขาบอกว่าพ่อแก่นเนี่ยเหมือนจะมีลูกสาวอยู่สองคน ชื่อพรกับชื่อรวย
ใช่ไหมแม่
แม่
ชื่อพรก็ชื่อรวย
พ่อแก่นมี
ชื่อรวย
ชื่อหลวยเหรอ อ๋อ แม่ มีมีใครไปมีลูกแล้วเอาลูกไปให้ ไปให้เอ่อ พ่อแม่บุญธรรมเลี้ยงไหม มีมีคนชื่อชื่อรวยกับชื่อพรไหม
ชื่อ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 รวย
มีแต่ชื่อ
ชื่อหลวยเหรอครับ
แต่ชื่อหวยแต่ชื่อพวนไม่ไม่รู้
แม่เขาเนี่ยน่าจะอายุประมาณสักหกสิบกว่าๆครับผม พ่อของเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นนักร้องอยู่อำเภอภาชี ร้องตามผับตามบาร์อยู่แถวโคราชอะไรเงี้ยครับผม ไม่ใช่เหรอ
จ้ะ
แล้วแล้วเอ่อตาแก่นนี่เป็นเพื่อนของของคนที่ชื่อตาโป่ยไหม
ใช่ใช่
ตาโป่ยกับแม่ผลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ลูกพ่อแก่นมีกี่คนล่ะจ๊ะแม่
โอ้ ลูกพ่อแก่นมันมีตั้งห้าคน
อ๋อมีห้า
นี่ ไม่
มีห้ามี
คน
ไม่นี่ แต่ก่อนแกมีเมียอยู่ปากช่อง อยู่ไอ้ขนงพระ
แต่เราไม่รู้ประวัติ
แต่เราไม่รู้ประวัติ
พ่อแก่นนะนะ
นะพอมาตอนหลัง
อ๋อ
แกมาได้กับ ยายเบ้า มันได้กับยายเบ้ามีบุตรด้วยกันห้าคน ลูกพ่อเดี๋ยวแล้วก็เขาก็แต่แต่แรกแต่ที่นั่นก็เป็นลูกติด
อ๋อ
นางนางคนชื่อหลวยแต่ชื่อเนี่ยเป็นลูกติด
เป็นลูกติดก็คือเมียที่
ใช่เมียแรก
ใช่เมียเมียอยู่ปากช่องขนงพระ
ปากช่อง
เมียแรกเมียแรก
อ๋อ
เมียแรกเมียแรกนะ
เมียแรก
อันนี้
อ๋อ แล้วคนชื่อหลวยตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะครับ
อยู่อยู่ไหนเมีย
อยู่พิจิตร
พิจิตร
อยู่พิจิตรเหรอ มีเบอร์โทรเขาไหม
ไม่มีติดต่อไม่ได้ไม่ใช่
เขาไม่เคยให้เพราะว่าเขาเขาไม่ค่อยมาติดต่อ
ทางนี้ใช่ไหม
นั่นใช่นานๆเหมือนเขาจะมา ทีหนึ่งแล้วเขาก็หายไปเลย
อื
เขาก็หายไปเลย
ม แล้ว อ๋อ เขาอายุประมาณเท่าไหร่เหรอแม่หลวยเนี่ย
อายุเท่ายายศรีนี่ยายศรีนี่ประมาณเจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
ก็มีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์
เขามีพี่น้องไหมครับยายหลวย
ก็เป็นนี่ไงน้องสาวเขา
มีน้องสาวนี่น้องสาวคนหนึ่ง
เนี่ย
น้องสาวเขาชื่ออะไร
ชื่อเนตร
ชื่อมันเน็ตที่ไปได้ผัวอยู่
แต่เขาชื่อแรกชื่ออะไรก็เราก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า
อ๋อ เราไปคุยกับเขาได้ไหม
เพราะว่าเราเกิดไม่ทันเนาะ
เออเพราะว่าเขาไปเขาไปอยู่
แม่พาเต้ยไปคุยกับเขาหน่อยได้ไหม
ไอ้ขวัญพาไปแต่
กรุงเทพ
เนี่ยบ้านเนี่ยบ้านประเนตร
หรอ
แล้วแล้วเขาได้
ได้ขอบคุณนะครับแม่
แม่ขอบคุณครับ
จ้า
ครับผมไม่ใช่เรื่องอันนี้ไม่ดีอะไรจะมาทวงหนี้อะไรเด้อ
พ่อขอบคุณครับ
ลูก ลูกเขาคิดถึงแม่ ข้อมูลเพิ่มเติมจากจุดนี้ก็คือตาแก่นมีสองเมีย ซึ่งเมียทางนี้มีลูกห้าคน ไม่มีใครเข้าเขาเลยว่าจะเป็นแม่ของพี่แอน ขณะที่ลูกอีกสองคนที่อยู่ในช่วงไทม์ไลน์กับเมียแรก มีลุ้นให้เราไปต่อได้ เราจึงเดินทางมาบ้านใกล้ๆนี้เพื่อสอบถามกับแม่เน็ตคนที่ถูกเอ่ยถึงครับ สวัสดีครับ ขออนุญาต เพจอันนี้ สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ คนไหนชื่อแม่เนตรเหรอ
นี่ค่ะ
แม่เนตรสวัสดีครับ เรามานั่งคุยกันก่อนไหม
เนี่ยลูกของตาแก่นแท้
ได้ แม่คือลูกของตาแก่นเหรอ
แท้ๆเลย
เหรอ
ค่ะ
แม่ชื่ออะไร
มันเน็ต
มาเน็ต
อ่าเขาเรียกเน็ตเน็ต
แม่เน็ตเหรอ
จ้า
เขาบอกว่าลูกของตาแก่นเนี่ยมีอยู่สองคนคือคน
พี่หลวย
ชื่อรวยกับชื่อพร
หลวยชื่อชื่อหลวย
อ๋อชื่อรวยเหรอครับ
ชื่อหลวยพี่สาว
อ๋อชื่อรวยเออชื่อรวยกับ
หลวย
ชื่อพรมีไหม
พรไม่มีนะ
หรอเขาบอกว่าสองคนนี้แหละไม่รู้เป็นลูกใครกันแน่
มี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 สองคนเนี่ยพี่หลวย
หรอ
กับ
แม่แม่เน็ต
แม่ อ่า
ตอนนี้เราได้เจอกับลูกสาวของตาแก่นแล้ว แต่คนที่ชื่อเข้าเขาจากเบาะแสที่ว่าแม่พี่แอนชื่อรวย ก็คงจะเป็นแม่หลวยพี่สาวของแม่เน็ตนี่แหละครับ งานนี้มีลุ้นสุดๆ อ๋อ
เขาเป็นพี่สาว นี่
แล้วมีใครคนใดคนหนึ่งไหมที่อาจจะมีแฟนคนแรกเป็นนักร้องเป็นคนภาชี อยุธยาอย่างนี้มีไหม
ไม่มีนามภาคีอะไรแต่พี่สาวก็ชอบร้องเพลง
พี่สาวเป็นคนอุ้ย
อ๋อก็ก็เพราะว่าเขามาเจอกันที่ร้านเออ
เขาร้องเพลงเขาใช่ใช่ใช่
พี่พี่พี่สาวอ่ะชอบร้องเพลง
พี่สาวชอบร้อง
ค่ะ
อดีตเขาเคยทำงานอยู่เป็นร้านผับร้านบาร์อะไรอย่างนี้ไหม
อะไรค่ะ
เฮ้ย
แถวสีคิ้วไหมครับ
ที่กรุงเทพ
อ๋อที่กรุงเทพเหรอ
หรือต่างจังหวัดอะไรพวกนี้
อ๋อเหรอ
แต่ในสีคิ้วไม่มี
เขาแม่เคยรู้ไหมว่าพี่สาวอาจจะไปเคยมีลูก ไว้
มีค่ะเขามี
เหรอ เขามีมีชื่ออะไรรู้ไหม
ที่ว่าตายไปอ่ะสองคน
ฮะเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยเหมือนจะเคยอุ้มลูกแฝดไปตามหา แฝดผู้ชายอ่ะ
แต่ตายไปสองคนผู้ชายทั้งคู่
เฮ้ย ทั้งคู่นี้เป็นแฝดกันไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่แฝด
หรออายุเท่าไหร่กับอายุเท่าไหร่
ค่ะ ตอนที่ตาย ก็ก็โอ้โห กี่ขวบก็ไม่รู้ล่ะเขาก็เด็กมากที่เขาตายอ่ะ
ตายตอนเด็ก
อ๋อ เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ใช่แล้วเหรอ
ก็อาจจะอายุละหลั่นกัน
อืมอืมอืมเขาบอกว่าเหมือนแม่อะเคยไปตามหาครั้งหนึ่ง อันนี้คือเป็นอะไรแม่ ไม่ใช่ใช่แล้วเหรอ
เป็นนางเขา
เป็นน้าเขา
แป๋วใช่ไหม ผู้หญิงใช่ไหมที่
ผู้หญิงใช่ ตอนนี้อายุ สี่สิบหก ปี
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ หลานยาย
จริงใช่เปล่า ใช่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
แป๋วชื่อแป๋ว
เขาชื่อแป๋วเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้เขาเขาบอกว่าเออเขาบอกเต้ยว่า
ไม่ชื่อแอนแต่ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนใหม่
นั่นแหละ
ชื่อแอน
ยังไง
เขาเปลี่ยนชื่อเรื่อย
เหรอ
อ่า
ที่แม่เขาเอาไปฝากไว้กับตาโป่ยไหม ตาโป่ยกับแม่ผลไหม
แต่ป่วยนั้นคือว่า โอ้โห มันตั้งกันโอ้เด็กๆแล้วอ่ะ
งั้นเต้ยตามมาถูกแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้เขาไปอยู่กับพ่อหลุยกับแม่แอ๋ว
นี่เราก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
งั้นก็น่าจะใช่
แต่ที่แต่ที่รู้ชื่อว่าหลานเรา
อ๋อ
ผู้หญิง
ใช่เป็นผู้หญิง อายุ สี่สิบหกปี
ใช่เขาตามเขาก็ตามหาแม่เขา ใช่แล้ว
ใช่แล้วนะ โอ้ งั้นหนูตามมาถูกแล้วนะ แล้วตอนนี้พี่สาวแม่ไปอยู่ที่ไหน
อยู่พิจิตร
อยู่พิจิตรเหรอ อะไรทำให้มั่นใจว่าเป็นหลาน
เพราะเคยอยู่กับเขา
เคยเลี้ยงเขาเหรอ
เคยอยู่กับเขากินอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ถึงอายุเท่าไหร่
โอ้ยตอนนั้นมันก็ จำไม่ได้นะ
อืม เหรอ ตอนนี้พี่สาวไปอยู่พิจิตรเหรอครับ
อยู่อยู่พิจิตร
เหรอ ที่ร้องไห้นี่รู้สึกอะไร
มันตื้นตันใจ
ตื้นตันใจ แม่เขาเคยกลับมาแล้วพูดถึงลูกให้ฟังไหมว่าแบบคิดถึงลูกจังเลย
ไอ้ไอ้ไอ้นี้เราเคยคุยกันกับพี่พี่น้องนะเคยคุยกันว่าเฮ้ยมึง
อืม
ไปหาลูกมึงมั้งเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คราวนี้เขาก็บอกว่า กูไป ตามแม่งผิด ที่ไปย้ายที่กันเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม เขาไปทำอะไรอยู่พิจิตรครับ
เขา อยู่แฟนใหม่
อยู่กับแฟนใหม่
แล้วตอนนี้ตูอยู่คนเดียว
ทำไมอยู่คนเดียวอะ
เพราะว่า ไอ้แฟนใหม่เนี่ยเขาก็ไม่มีเมียใหม่
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
เขาคงจะคิดถึงลูกเขาเนาะ
ค่ะคิดถึง
อืม แล้วเต้ยจะไปเจอเขาได้ยังไงล่ะทีนี้
ต้องโทรศัพท์หาเขา
ต้องโทรศัพท์หาเขาใช่ไหม แม่รู้ไหมว่าอยู่จุดไหนของพิจิตร
เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน
เออ ๆ ๆ ๆ
อยู่อะไรอ่ะ
มีเบอร์โทร
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว แม่หลวยชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อฉลวย
นามสกุล
ฉินสูงเนิน
หอศิลป์สูงเนิน
ฉินสูงเนิน ฉิน
หิน
นามสกุลฉิน
ฉิน ฉอชิง
ฉินเฉาชิง
โอ้
ขมิ้นแห้ง เออ
ฮะ
บ้านขมิ้นแห้ง
บ้านขมิ้นแห้ง
พิจิตรอ่ะ
บ้านขมิ้นแห้ง
อ่า ขมิ้นแห้งลูก
เขาอยู่ที่ไหนนะตอนนี้ ไกลจากตรงนี้ไหม
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
แป๋วนะ แป๋วนะ คนเนี่ย
หืม
อยู่แถวนี้อ่ะ
เขาอยู่ที่ตำบลมิตรภาพ มิตรภาพสีคิ้ว
สีคิ้วป่ะ
อ๋อ
นั้นเส้นผมบังภูเขาแท้ๆแล้วเนี่ย นะ
เหรอ
อยากเห็นไหม
เรียกอีก
นั่งรถไหวไหมแม่
ได้
อยากเจอหลานเหรอ
จ้ะ
โอ้ย
อ่ะ ไป
ไปงั้นไปหาหลานกันดีกว่าปะโอ้โหโอ้โหรีบเลย
ไปหาหลานกัน
แม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้
หกสิบแปด
โอ้สุดยอด
ใช่แล้วจริงๆเหรอ
ตั้งแต่เด็ก เออ
ใช่
อันนี้หนูตามเจอแล้วเหรอ
เออ เขาบอกว่ามีน้องชื่อพรนะ ลูกตะแก่นอ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไปลองโทรถามเขาก่อนว่ารู้จักคนชื่อแป๋วหรือเปล่า
บอกค่ะ ไม่มี
อ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ร้านหรอกเนอะ
เดี๋ยวเราผิด
แป๋วไอ้แป๋ว
ครั้นจะปุ๊บปั๊บรับโชคทั้งๆที่ข้อมูลบางอย่างมันไม่ตรงกัน ก็จะยังไงยังไงอยู่นะครับ เพื่อความชัวร์อีเต้ยขอเบรกความดีใจเอาไว้ แล้วเช็คกับพี่แอนอีกที บุ่มบ่ามออกนอกหน้ากลัวว่าจะแป๊กเอาได้นะครับ พี่แอน
ค่ะว่าไงคะ
เอ่อ พี่แอน พี่แอนชื่อแอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยไหม ถ้าเต้ยไปตามหาแม่ให้พี่เนี่ย แม่เขาจะรู้จักชื่อพี่แอนไหม
พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่ชื่อเอนมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า
หรอ ลองโทรถามนะให้เต้ยหน่อยสิว่าแต่ก่อนนะพี่ชื่อนี้หรือเปล่า เผื่อถ้าสมมุติมันเป็นคนละชื่อกันแล้ว จะได้ยืนยันตัวตนได้ถูกไง
ค่ะค่ะเดี๋ยวพี่จะโทรถามให้นะคะ
เออเออเออ
ค่ะแป๊บนึงค่ะ
ตตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลย
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคโอเค
โทรไปแล้วจ้าโทรไปแล้วจ้า
เออ แกว่าไง แกว่าไง
แกบอกว่าชื่อแอนน่ะตั้งตั้งแต่อยู่กับตาป่วยกับยายฝน
อืม แล้ว แล้วมี แล้วชื่อก่อนหน้าเนี้ยรู้ไหม
ไม่พี่ไม่รู้พี่รู้แต่แต่ชื่อแอนมาเลยกับชื่อจริงที่ตามไปเกิด
อืม หรอ อ่าอ่า
จ้ะ
พี่แอนบอกว่าตั้งแต่จำความได้หรือที่รู้ๆมา เธอชื่อนี้ตั้งแต่เกิดแล้วล่ะครับ และก็ไม่เคยได้ยินใครเรียกเธอในชื่ออื่นหรือชื่อแป๋วด้วย
ใช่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  เขาจะมีคนหนึ่งนะเนี่ย
ยังไงแม่
นี่ขึ้นได้แล้ว
ว่า แม่เน็ตแกนึกอะไรออกอีกแล้วล่ะครับ จะเป็นเบาะแสที่ช่วยให้เราไปต่อกับความหวังเส้นทางนี้ได้หรือไม่ ลุ้นกันต่อในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้